ผมจะทำเพื่อคนดูทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอทำใจแป๊บนึง
จับห่วงไว้ตลอดเวลานะครับห้ามปล่อยมือ
อ้วกแน่นอนนะผม จะพยายามเก็บให้ครบทุกเครื่องเล่นนะครับ น่ากลัวมาก ขออนุญาตไปแย่งเด็กเล่นก่อนนะครับ กินได้ไม่จำกัดรอบอะโอ้โห สวัสดีครับทุกคนซูซูนะครับผมวันนี้ตื่นเต้นอีกแล้วครับเพราะว่าจะได้มาเที่ยวสวนน้ำนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่หัวหินนะครับเราจะมาเที่ยวกันที่สวนน้ำวานานาวา Water Jungle นะครับก็เป็นสวนน้ำที่ผมอยากมานานมากๆแล้วนะครับตั้งแต่ที่เขาเปิดเมื่อตอน 10 ปีที่แล้วนะครับผมวันนี้ก็โอกาสดีมากครับได้มาเที่ยวหัวหินพอดีก็เลยแวะมาเที่ยวที่สวนน้ำนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผม ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันนี้ขนาดเพิ่งเปิดนะครับ ตอนนี้ 11 โมงนะครับ คนรอคิวเยอะมากๆครับผม ผมจองตั๋วมาเรียบร้อยนะครับ ผ่านทางแอปสีน้ำเงินนะครับ ก็นำ QR code ที่เราจองนะครับ เดี๋ยวไปยื่นที่เคาน์เตอร์ครับผม แล้วก็จะได้ตั๋วครับ เดี๋ยวไปต่อคิวกันครับ
จองเมื่อวานหรือวันนี้คะ
เอาจองมาก่อนหน้านี้แล้วครับผม
อันนี้เป็นตัว VR เดี๋ยวรอสติกเกอร์ติดที่ข้อมือได้เลย
ครับผม
ตัว VR จะเล่นกับเครื่องเล่นสีเหลืองตัวนี้นะคะกี่รอบก็ได้
ครับผม
ทุกอย่างจะใช้ผ่านสาย wristband ตัวนี้นะคะ
ครับ ตอนนี้เราแลก voucher มาเรียบร้อยนะครับผม วันนี้คิวจะยาวนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับ ที่เราจองมานะครับผมจะเป็นรวมค่าเข้านะครับ แล้วก็จะได้ผ้าเช็ดตัวนะครับ แล้วก็จะได้บุฟเฟ่อาหารกลางวันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับผม
ให้เราเลือกเป็นหมายเลขสีขาวนะคะ จะเป็นตู้ว่าง
สิ
ถ้าสีแดงจะมีคนใช้แล้วเบอร์9นะคะ
อ๋อ
ขออนุญาต
ครับผม <laughs> กดไม่เข้า
เรียบร้อย
โอเคครับ
แล้ว
อันนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับผมนี่กว้างขวางมากๆครับผม ตอนนี้เราเอาของไปเก็บในตู้ล็อกเกอร์แล้วนะครับผมเมื่อกี้ไปสำรวจโซนตู้ล็อกเกอร์แล้วก็โซนห้องน้ำมาสะอาดมากๆเลยครับผมข้างในห้องน้ำหอมมากๆครับเดี๋ยวเราเดินไปเล่นกันครับ อันนี้เรามาถูกทางแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ครับผม
ขออนุญาตติดสายเลยนะคะ
ครับผม
ใส่เล่นน้ำได้เลยเข้าออกได้ตลอดถึง4 โมงเย็นนะคะ
ใหญ่มาก ทุกคนครับตอนนี้เข้ามาแล้วโอ้โหตอนนี้ขนลุกแล้วก็ตื่นเต้นมากครับเห็นเครื่องเล่นนะครับผมซึ่งสวนน้ำที่นี่นะครับวานานาวานะครับจะตกแต่งในธีม Water Jungle นะครับซึ่งจะผสมผสานระหว่างสวนน้ำกับป่าเขตร้อนเข้าด้วยกันครับผมตอนนี้บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยครับผมด้านข้างจะเป็นต้นไม้นะครับอยู่ข้างๆกับเครื่องเล่นดูร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยครับเดี๋ยวเราไปตะลุยเครื่องเล่นกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นขายพวกของว่างนะครับผมใครหิวก็แวะมาทานได้นะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่หิวครับเราจะไปตะลุยเล่นก่อนนะครับตอนนี้เราจะมาเล่นเครื่องเล่นกันครับ อันนี้เป็นอะไรอบิสหรือเปล่านะครับแล้วก็บูมแรงโก้ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเราลองขึ้นไปเล่นดูครับตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นบันไดนะครับผม ตอนนี้เดินขึ้นมาสูงมากๆครับหอบเหมือนกันเหมือนมันจะสูงแล้วก็ชันมากๆนะครับอันนี้ยังไม่ถึงนะครับก็ขึ้นมาอีกอ้าวถึงแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับตื่นเต้นมากครับ ก่อนเล่นเขาต้องชั่งน้ำหนักด้วยนะครับผมต้องน้ำหนักตามที่เขากำหนดนะครับถึงจะเล่นได้ครับผม นี่นะครับผมอันนี้เป็นเครื่องเล่นเครื่องแรกที่เราจะเล่นนะครับชื่อว่าบูมแรงโก้นะครับ
พร้อมนะครับ
ครับผม
จับห่วงไว้ตลอดเวลานะครับห้ามปล่อยมือ โอเค
ทุกคนเราจะไปแล้วครับ ไม่มีคำตอบ
3, 2, 1, go.
เรียบร้อยครับทุกคนอันนี้จะเป็นบูมแมลงโก้นะครับผมจะลงมานะครับดิ่งลงมาครับแล้วก็โค้งขึ้นไปแล้วก็ลงมาอีกรอบครับ อันนี้เสียวมากๆครับขอบคุณนะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งทุกคนตอนนี้หัวใจเต้นเร็วมากเดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกอันหนึ่งนะครับผมอบิสครับผมจะเป็นสีเขียวกับสีฟ้านะครับเมื่อกี้ที่เราเล่นเป็นบูมแมลงโก้นะครับจะเป็นสีน้ำเงินสีเหลืองนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปลุยกันครับผม เดินขึ้นบันไดเหมือนเดิมอีกรอบครับ นี่นะครับอันนี้ต่อไปเป็นอบิสนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูตอนนี้หอบมากเดินขึ้นบันไดมาครับ อันไหนน่ากลัวกว่ากันครับสองอันนี้อันนู้นแหละครับ พี่สตาฟบอกว่าอันที่เราเล่นเมื่อกี้น่ากลัวกว่าเดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้นะครับ กำลังจะลงแล้วครับทุกคน เรียบร้อย สนุกมากครับเสียวพอๆกันครับสองเครื่องนี้น่ากลัวพอๆกันครับ เราเล่นในสองเครื่องเล่นที่แบบจัมโบ้ที่สุดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปเดินดูโซนอื่นๆกันครับผมว่ามีอะไรที่น่าเล่นบ้างนะครับตอนนี้คนเยอะมากๆครับผมเสียงกรี๊ดคือแบบเดินไปเดินมาได้ยินเสียงกรี๊ดแบบลั่นเลยครับผม
เล่นสี
สีเขียวแล้วครับผม
ครับด้านบนเลย
เรากำลังจะเล่นเครื่องเล่นอันต่อไปนะครับอันนี้ต้องหิ้วห่วงยางขึ้นมาเองนะครับสูงมาก โอ้โหคิวยาวมากครับเรามาในวันหยุดนะครับ ตอนนี้การจราจรติดขัดมากๆครับทุกคนมันมีหลายเครื่องเล่นอยู่รวมกันนะครับแล้วก็เป็นทางลงทางเดียวกันก็เลยต้องมาออกันอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรารอคิวกันครับ โอเคพร้อมแล้วครับทุกคนเรากำลังจะลงแล้วครับโอ้หันหลังด้วย อันนี้ชิวๆ เรียบร้อยครับทุกคนอันนี้ชิวๆครับประมาณเหมือนของเด็กนะครับ ตอนนี้เราขอพักครึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันครับ จะเป็นบุฟเฟ่อาหารกลางวันนะครับ กินได้ไม่อั้นนะครับ แล้วก็เข้าออกกี่รอบก็ได้นะครับ ระหว่างเวลาที่เขาเปิดจนถึง4 โมงเย็นเลยครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างครับผม นี่นะครับทุกคน อันนี้จะเป็นบุฟเฟ่ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารนานาชาตินะครับ อันนี้เป็นผัดผักนะครับผม แล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายนะครับ มีผลไม้แตงโมน่ากินมากครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำสลัดนะครับข้าวมันแล้วก็เป็นข้าวสวยครับผม โอ้โหทุกคน อาหารเยอะมากแล้วกินได้ไม่จำกัดรอบอะ โอ้โห ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะครับ เดี๋ยวเราลองไปตักกันครับ เรากินบุฟเฟ่อาหารกลางวันเรียบร้อยนะครับผมอาหารก็มีหลากหลายนะครับ มีให้เลือกหลากหลาย บางอย่างก็ถูกปากบางอย่างก็ไม่ถูกปากนะครับ ก็คุ้มอยู่ครับ เรากินคุ้มอยู่มีเครื่องดื่มมีไอติมด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไปลุยต่อครับเมื่อกี้นั่งพักเรียบร้อยครับ ถ้ากินเสร็จแล้วมาเล่นเลยนี่ต้องอ้วกแน่นอนนะผม ด้านหลังนี้เป็นโซนผจญภัยนะครับนี่เราจะต้องใส่เหมือนเป็นสายรัดนะครับ แล้วก็จะมีเชือกคล้องนะครับ แล้วเราก็จะเดินไปเป็นจุดเป็นจุดนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆครับผม จะเดินลักษณะเป็นวงกลมครับผมน่าตื่นเต้นดีเหมือนกันครับ มีจุดที่ให้เราแกล้งเพื่อนได้ด้วยนะครับ นี่จะเป็นปืนฉีดน้ำครับเขาจะฉีดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองลงไปในเหมือนจะเป็นบ่อออนเซ็นนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิบอกนะครับ มีประมาณ3บ่อนะครับ เดี๋ยวเราลองไปบ่อที่เย็นที่สุดครับ เพราะตอนนี้เราร้อนมากๆครับ แต่ก่อนลงต้องล้างตัวก่อนนะครับ เราล้างตัวเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลงบ่อกันครับผมบ่อนี้อุณหภูมิ 18-20 องศานะครับ โอ้โห เย็นมาก โอ้โห ทุกคนครับเย็นมาก เย็นมาก เราน่าจะลงทั้งตัวไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราลองไปบ่อที่อุณหภูมิ 34 นะครับ บ่อนี้ส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆเด็กๆนะครับเล่นเพราะว่าไม่ได้ลึกมากครับผมสบายๆน้ำเย็นดีครับ ตรงด้านหลังผมนี่เป็นบาร์นะครับ เป็นคาเฟ่นะครับ ถ้าใครอยากกินน้ำก็สามารถสั่งได้นะครับ แล้วก็นั่งกินริมน้ำครับ เอาเท้าแช่น้ำสบายสุดๆเลยครับ ทุกคนครับภารกิจวันนี้ของเรานะครับ จะพยายามเล่นให้ครบทุกเครื่องนะครับผมเพราะว่าเราจ่ายค่าเข้ามาทั้งทีนะครับ เอาให้คุ้มครับวันนี้จะพยายามเก็บให้ครบทุกเครื่องเล่นนะครับ จะได้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าแต่ละเครื่องเล่นเป็นยังไงนะครับ วันนี้น่าจะเดินขึ้นบันไดประมาณหลายสิบชั้นแล้วนะครับเพราะขึ้นลงขึ้นลงทั้งวันนะครับ วันนี้ โอ้ยลงเลยครับทุกคน สนุกมากครับทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านบนสุดนะครับ ด้านบนสุดนะครับ จะมีเครื่องเล่นอยู่ 2 อันนะครับ ที่น่ากลัวแล้วก็หวาดเสียวมากๆ เครื่องแรกจะเป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูเราจะดิ่งลงไปเองนะครับ จะไม่มีเครื่องช่วยนะครับ สไลด์ตัวลงไปเองครับ ส่วนเครื่องสีฟ้านะครับผม นี่จะเป็นเหมือนแคปซูลนะครับ เขาจะมีฐานด้านล่างนะครับ แล้วพอเวลาฐานด้านล่างจะหล่นลงไปแล้วตัวเราก็จะตกลงไปนะครับผม คือความจริงอะผมไม่กล้าเล่นเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะทำเพื่อคนดูทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวขอเริ่มต้นจากอัน soft ๆขอเป็นอันสีชมพูก่อนนะครับ ทุกคน กางเกงมันเข้าไปข้างในเลยตอนนี้ ลงมาเร็วมากดิ่งลงมาเลยครับแต่นี่ดีอย่างหนึ่งคือเราลงมาเองไม่ต้องใช้เครื่องช่วยนะครับสนุกมากครับ ต่อไปเราจะเล่นเครื่องเล่นแคปซูลนี้นะครับผม ขอทำใจแป๊บหนึ่ง ไป เดี๋ยวแป๊บนึง
Game over.
น่ากลัวมากมันจะดิ่งลงมาครับตอนแรกเราต้องเข้าไปในแคปซูลนะครับแล้วก็ทำมืออย่างนี้แล้วเขาจะนับ 3 2 1 แล้วเขาก็จะปล่อยเราลงมาเลยครับอันนี้ต้องถอดเสื้อนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ถอดเสื้อมันจะหนืดแล้วเราก็มีสิทธิ์จะติดอยู่ด้านบนได้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปแย่งเด็กเล่นก่อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมานั่งรอนะครับเดี๋ยวน้ำที่อยู่บนถังด้านบนสูงๆตรงนู้นนะครับมันจะไหลลงมาแล้วครับ รอครับตอนนี้ ได้ยินเสียงระฆังแล้วครับผม ไม่เคยเหมือนกันครับ โอ้โห ทุกคนน้ำลงมาแรงมากครับผมสนุกมากๆโซนเด็ก ด้านหลังของเราเป็นโซนทะเลเทียมนะครับผมคนเยอะมากๆครับตอนนี้เราหาห่วงยางอยู่นะครับแต่ห่วงยางไม่มีเลยครับ ไปที่ลึกๆกัน ทุกคนครับคลื่นมาแล้วครับ โอ้ยสูงอยู่นะ น้ำเข้า ถ้ามีห่วงยางน่าจะสนุกกว่านี้ครับผม คลื่นแรงมาก ไม่ไหล เรียบร้อยครับทุกคนเราล่องน้ำวนหนึ่งรอบเต็มๆนะครับชิลมากๆครับนั่งบนห่วงยางนะครับแล้วน้ำก็จะวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปโซนอื่นต่อครับเกือบครบหมดทุกโซนแล้วครับวันนี้ ด้านหลังนะครับเป็นโซนบาร์นะครับผมนี่ใครอยากจะมาดื่มมา drink ขอเชิญตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ surf zone นะครับเดี๋ยวผมจะถามเขาก่อนว่าเล่นไม่เป็นเล่นได้ไหมครับเพราะแต่ละคนดูแบบมืออาชีพมากๆนะครับนี่ดูพี่เขาเล่นนะครับ ขอโทษนะครับอันนี้ถ้าเล่นไม่เป็นเล่นได้ไหมครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเล่นดูครับแป๊บหนึ่งก็ยังดีครับผม เราอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเอา wristband กับผ้าเช็ดตัวไปคืนนะครับผม ทุกคนครับที่นี่เขาไม่มีถุงพลาสติกนะครับเหมือนกับว่าเขารณรงค์เรื่องการรักโลกนะครับผมให้ทุกคนนำถุงพลาสติกมาใส่ผ้าเปียกเองนะครับเพราะว่าที่นี่เขาไม่มีบริการนะครับผมไปเดี๋ยวเราเอา wristband ไปคืนครับผม ทางเข้าทางออกก็จะเป็นโซนขายของนะครับผมใครที่ยังไม่มีชุดว่ายน้ำนะครับใครที่ไม่มีครีมกันแดดนะครับมาซื้อที่นี่ได้ครับผมนี่สะดวกสบายมากๆครับผม เรียบร้อยครับทุกคนวันนี้ 1 วันเต็มๆนะครับที่เรามาเที่ยวสวนน้ำวานานาวานะครับผมก็สนุกมีความสุขมากๆครับเหมือนได้เติมเต็มสิ่งที่อยากมานานมากแล้วนะครับผมวันนี้ได้ทดสอบใจตัวเองนะครับเพราะว่าได้เล่นเครื่องเล่นที่ไม่กล้าเล่นนะครับผมอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สนุกแล้วก็มีความสุขมากครับอยู่ยาวตั้งแต่เปิดยันปิดเลยครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย